ออกไปซะ เธอไม่ผ่านการสัมภาษณ์งาน
เออพอดีผมมาหางานทำนะครับ
ไหนอะใบสมัคร
ผมไม่ได้เตรียมมาครับ
อะไรนะ ไม่ได้เตรียมมา นี่มันสมัครงานภาษาอะไรเนี่ยฮะ แล้วฉันจะรู้ไหมว่านายเป็นใครมาจากไหน ใบสมัครก็ไม่กรอกสำเนาอะไรก็ไม่มี แล้ววุฒิการศึกษามีไหม
คือผมเรียนไม่จบ ผมออกมาก่อนนะครับ พอดีไม่มีเงินเรียนต่อ
เรียนไม่จบ นี่มันบริษัทนะ ไม่ใช่ร้านอาหารตามสั่ง หรือว่าไซต์งานก่อสร้าง ที่จะรับคนเข้ามาทำงานง่ายๆ ออกไปซะ ฉันไม่รับ
นี่ปานวาด ของเธอ ฉันซื้อมาฝากเห็นว่าเธอชอบกินร้านนี้
ขอบคุณค่ะท่านประธาน ท่านประธานนี่ใจดีกับพนักงานทุกคนเลยนะคะ เอาออกไปสิ มองอะไร
เดี๋ยวก่อน นี่นายมาทำอะไรที่นี่อ่ะ
คือผมมาสมัครงานนะครับ แต่ว่าผมไม่ผ่านเกณฑ์
ใช่ค่ะคุณนุ่น นายเนี่ยมันไม่มีใบสมัครงานมา เรียนก็ไม่จบ แต่อยากได้งานดีๆทำที่เนี่ยบริษัทชั้นนำนะ จะมาดูถูกกันแบบนี้ได้ยังไง
ไม่เป็นไร แล้วนี่นายทำอะไรได้บ้างล่ะ
ผมทำได้หมดทุกอย่างเลยครับ ถ้าให้ผมทำแล้วผมพร้อมหมดครับ ขอแค่มีงานทำก็พอ
โอเค งั้นพรุ่งนี้นายมาเริ่มงานที่นี่ได้เลย
คุณนุ่นคะ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณจริงๆนะครับ ผมจะทำงานให้ดีที่สุดเลยครับ
เออว่า เดี๋ยวเธอตามฉันมาหน่อยนะ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างเฟิร์สได้งานไหม
ได้ครับป้า ป้ากินข้าวก่อนนะครับ
อ้าว แล้วเฟิร์สไปเอาข้าวมาจากไหนอะลูก
เขาให้มานะครับ ป้ากินเยอะนะครับ จะได้มีแรง
นี่ แกกล้าดีไงมาขโมยของฉันฮะ
ผมเปล่านะครับผมไม่ได้ขโมย
หน้าด้าน ฉันก็เห็นอยู่ว่าแกเนี่ยขโมยของที่คุณนุ่นซื้อมาให้ฉัน คอยดูนะฉันจะบอกคุณนุ่นไม่ให้รับแกเข้าทำงาน
เกิดอะไรขึ้นอ่ะวาด
คุณนุ่นค่ะก็ ไอคนที่คุณนุ่นรับมันเข้ามาทำงานนะคะ มันขโมยข้าวกล่องที่คุณนุ่นซื้อมาให้ฉัน ขี้ขโมยแบบเนี้ยรับเข้าทำงานไม่ได้นะคะ
ป้าขอร้องละจ้ะให้ป้าไหว้ก็ได้ รับเฟิร์สเข้าทำงานเถอะนะจ๊ะป้าผิดเองที่ป้าไม่มีเงินซื้อข้าวกิน
ไม่เป็นไรจ้ะป้า ป้าเอาข้าวไปกินเถอะ นี่วาดเรื่องแค่นี้เองเดี๋ยวฉันซื้อให้ใหม่ก็ได้ให้ข้าวป้าเขาไป
ขอบคุณนะครับคุณนุ่นที่เมตตาพวกผม คุณนุ่นครับ คือถ้าผมให้คุณป้ามาทำงานที่เดียวด้วยจะเป็นอะไรไหมครับ
อะไรนะ
พวกเราสองคนไม่มีที่ไปจริงๆครับ ที่ทำงานเก่าก็โดนโกงค่าแรง แถมยังโดนกล่าวหาว่าพวกผมเป็นคนอู้งานอีก คุณนุ่นช่วยเมตตาพวกเราสองคนเถอะนะครับ
นี่นายได้คืบจะเอาศอก คุณนุ่นคะฉันว่า ประวัติสองคนนี้มันชักจะไม่ค่อยดีแล้วนะคะ
เฟิร์ส ไม่เป็นไรหรอก ลำบากคุณนุ่นเปล่าๆเดี๋ยวป้าไปหางานทำที่อื่นก็ได้เฟิร์สได้ทำงานที่นี่ก็ดีแล้ว
เอาเป็นว่า ฉันให้ป้าเข้ามาทำงานที่บริษัท ในตำแหน่งแม่บ้านจ้ะ
คุณจริงเหรอคะ รบกวนคุณมากไปหรือเปล่าจ๊ะ
คุณนุ่นคะเอาอีกแล้วนะคะ
ไม่เป็นไรจ้ะถือว่าฉันช่วย ไปวาดออกไปทำธุระกับฉัน
ถือว่าฉันช่วย
ผมบอกแล้วใช่ไหม ว่าพวกคนรวยพวกนี้มันขี้สงสาร รู้งี้ใช้แผนนี้ตั้งแต่แรกก็จบแล้ว
นายทำอะไรผิดมา
ผมทำอะไรผิดเหรอครับผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับเรื่องของคุณนุ่นผม
<laughs> โอ๊ยฉันไม่แกล้งนายแล้ว
หมายความว่าไงครับ
ก็หมายความว่าที่ฉันเรียกนายมาเนี่ยเพราะว่าฉันเห็นว่าในฐานะที่นายทำงานได้ดีนายเป็นคนที่มีประสิทธิภาพ ฉันก็เลยจัดเลื่อนตำแหน่งให้นายเป็นผู้จัดการ
ขอบคุณนะครับขอบคุณจริงๆครับคุณนุ่น ขอตัวกันนะครับ
จ้ะ
มาแล้วค่ะท่านประธาน
นี่วาด เธอทำงานอะไรของเธอฮะ คนที่มีประสบการณ์มากมายขนาดเนี้ยทำไมเธอถึงไม่รับเข้าทำงานฮะ นี่พักหลังๆมาเนี่ยเธอไม่โฟกัสเรื่องงานเลยนะ ฉันจะคาดโทษเธอไว้ อย่าให้มีเหตุการณ์แบบนี้อีก ออกไป
ค่ะคุณนุ่น
นี่ ไม่มีตาได้ยังไง ถึงได้มาเหยียบที่ฉันถูอยู่เนี่ย
ขอโทษครับผมไม่ได้ตั้งใจเผอิญว่าผมจะมาติดต่อ
อ๋อ จะมาสัมภาษณ์งานนะสินะ ดูจากสารรูปการแต่งตัวแล้วเนี่ยคงจะวิ่งเร่มาของานทำนะสินะ
นี่ป้า ป้าเป็นแค่แม่บ้านเนี่ย ทำไมพูดจาดูถูกคนอื่นเขาแบบเนี้ยครับ
ไม่ใช่หัดเจียมกะลาหัวไว้มั่งนะ ฉันน่ะเป็นป้าของผู้จัดการที่นี่ ฉันก็แค่มาช่วยหลานฉันทำงานก็แค่นั้นแหละ และอย่างกรุณาอย่าเรียกฉันว่าป้าแม่บ้าน
ครับ ได้ครับงั้นผมขอตัวก่อนนะครับ แต่ก่อนไป
ไอ้พวกไม่มีการศึกษาคนอย่างแกนะต่อให้ไปสมัครงานที่ไหนก็ไม่มีใครรับแกเข้าทำงานหรอกเว้ย
ฮัลโหลค่ะคุณท็อป ฉันมีงานมาเสนอค่ะ
บริษัทคู่แข่งอย่างคุณวิกกี้ นัดผมมาเนี่ยมีอะไรหรือเปล่าครับ
นายก็รู้ว่าฉันต้องการอะไร นายเพิ่งได้เลื่อนตำแหน่งมาสดๆร้อนๆเลยนี่
ผมไม่ทราบจริงๆนะครับว่าคุณวิกกี้ต้องการอะไร พูดมาตรงๆเลยดีกว่า
นายก็มาทำงานที่บริษัทฉันสิ ฉันจะเลื่อนตำแหน่งให้นายเป็นเลขาของท่านประธาน ส่วนเรื่องเงินเดือนเนี่ย นายก็จะได้มากกว่าที่เดิมที่นายทำอยู่3 เท่า
ฮะ จริงเหรอครับ
แต่ฉันมีข้อแลกเปลี่ยน
ข้อแลกเปลี่ยน เราได้ข้อมูลของบริษัทมันมาทั้งหมดแล้วป้า ทีนี้เราก็จะรวยกันแล้วโว้ย
แกนี่ฉลาดจริงๆเลยนะ สมกับที่เป็นหลานป้า <laughs> เออ แล้วนี่แกได้รหัสตู้เซฟมาได้ยังไงเนี่ย
ก็อย่างนุ่นนะสิ มันไว้ใจฉัน ฉันทำดีเข้าหน่อยเนี่ย มันก็ไว้ใจให้ฉันดูแลแล้ว น่าสงสารปานวาดเนาะ แต่อันนี้โดนเขี่ยทิ้งจนตกกระป๋องไปซะแล้ว
คืนมานะ นี่แกจะทำอะไรของแกฮะ คุณนุ่นอุตส่าห์ชุบเลี้ยงพวกแกสองคนมา แต่แกกล้าดียังไงมาขโมยเอกสารที่เป็นความลับของบริษัทฮะ
สมน้ำหน้า สอดดีนะ คนอย่างแกเนี่ยมันก็ต้องเจอแบบนี้แหละ แกรู้อะไรไหม ว่าเจ้านายแกเนี่ยมันโง่ รับฉันเข้าทำงานที่บริษัท ฉันทำงานดีไม่กี่อย่างใช้เวลาก็ไม่นาน มันก็ปรับตำแหน่งให้ฉันแล้วไม่เหมือนอย่างแก ทำงานมากี่ปีแล้วล่ะ ถึงได้เป็นแค่ คนรับสมัครพนักงาน
หืมนี่แก
อย่ามาแตะตัวหลานฉันนะ เอาตัวเองให้รอดซะก่อนเถอะ ได้ข่าวว่ากำลังจะถูกเขี่ยตกกระป๋องแล้วนี่ บายจ้ะ ไปก่อนนะจ๊ะ เผอิญว่าฉันได้กลิ่นความเจริญรออยู่น่ะ ไปลูก
เป็นยังไงบ้าง ได้มาไหม
ได้มาครับ นี่ครับคุณวิกกี้
ดีเลย เดี๋ยวรอคุณท็อปมา
แล้วเราจะได้ตามที่เราคุยกันไว้ไหมครับ
ได้สิ นายทำงานดีขนาดเนี้ย ได้แน่นอน
สวัสดีครับ
อย่าบอกนะ คือ
ใช่ครับ ผมเอง ตกใจเลยละสิ
คุณท็อปมาพอดีเลยนี่ค่ะที่เราคุยกันไว้ นี่คุณท็อปทำอะไรอะคะ
ผมต้องขอโทษด้วยนะครับคุณวิกกี้ แต่ผมคงร่วมงานกับบริษัทที่ขโมยงานคนอื่นไม่ได้หรอกครับ แล้วอีกอย่าง ผมก็ตกลงกับคุณนุ่นไว้เรียบร้อยแล้วด้วย อ๋อ ป้า แก่แล้วเนี่ย ก็อย่าแก่อย่างกะโหลกกะลา มีสติปัญญานิดนึง ลาก่อนครับ
เฮ้ยนี่มันหมายความว่ายังไงเนี่ย
ก็หมายความว่า ฉันรู้ทันแผนของพวกแกยังไงล่ะ พวกงูเห่าเลี้ยงไม่เชื่อง
คุณนุ่น
ไม่ต้องมาเรียกฉันว่าคุณ ไอ้เฟิร์ส แกคิดว่าฉันโง่มากหรือไงฮะ ตบเนี่ยของฉัน ส่วนตบเนี่ยของลูกน้องฉัน
ส่วนเนี่ย ของฉัน ไม่ได้แก้แค้น แต่ฉันทำเพื่อเจ้านายของฉันแล้วก็บริษัทของฉัน ป้าเนี่ยเกือบทำให้คุณนุ่นพลาดลูกค้าคนสำคัญแล้วนะ นี่ยังดีที่ฉันไหวตัวทันแล้วก็ตามไปขอโทษให้อ่ะ
ทำไม ฉันทำแล้วจะทำไม ก็พวกแกอะกระจอกเองอะช่วยไม่ได้
ได้ ป้าคงจำวันที่ป้าคานเข่ามาขอร้อง เพื่อที่จะได้ทำงานไม่ได้สินะ
จำไม่ได้แล้วก็ไม่อยากจำแล้ว ไอ้เงินเดือนที่แกให้ฉันอะมันก็แค่เศษเงินอะ
ตอนไม่มีเงินเล็กเงินน้อยก็ดูมีค่า แต่พอได้โอกาส กลับทำตัวเป็นงูเห่า ฉันไล่พวกแกออก และอย่าหวังว่าจะคานเข่ากลับมา อีกอย่างนะ จำเอาไว้ พวกเนรคุณอะไม่มีวันเจริญหรอก
คุณวิกกี้ครับ ตอนนี้ผมว่างงานแล้ว ผมพร้อมที่จะไปเป็นเลขาให้ท่านประธานแล้วครับ
ฮะสภาพอย่างแกเนี่ยนะ ดูด้วยนะว่าฉันพลาดลูกค้าคนสำคัญเนี่ยเพราะว่าคนโง่ๆอย่างพวกแก จะไปไหนก็ไปเลยไป
เดี๋ยวก่อนครับคุณวิกกี้ คุณวิกกี้
เฟิร์ส เฟิร์ส เอายังไงดีอะเราไม่มีงานทำแล้วนะ
คิดไม่ออกแล้วเว้ย